ครับ สวัสดีครับ PaiDoo ออนทัวร์ วันนี้เป็นวัน เสาร์นะครับ วันแห่งความสุขครับ วันนี้ เราได้ปั่นจักรยานจากจาก ตาหยวกถึงสุวรรณภูมินะครับ เดิมแล้วนึกว่าจะใช้เส้นทาง สองหนึ่งห้า เป็นทางหลวง แต่พอดีรถเยอะนะครับ ก็เลยใช้เส้นทาง ของรปชเดิม หรือองค์การส่วน บริหารส่วนจังหวัด นะครับ จากปูตาบ้านตะหยวกนะครับ ถึงอำเภอสุวรรณภูมิ ระยะทางก็ ประมาณ สิบแปด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง โดยจักรยานนะครับ สองล้อ ลัดกลางทุ่งได้บรรยากาศมากเลยครับ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที พัก ครึ่งที่ สระสี่เหลี่ยมนะครับ มีสถานที่ ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับ ก็มาถึงแยก โรงเรียนเมืองสุวรรณภูมิพอดีเลยนะครับ ประมาณ สี่สิบแปด นาที เกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ตามหาสองสาว ขี่จักรยานนะครับ เราส่วนสองสาว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ น้องเฟิร์นกับน้องบิว ไม่รู้จะตามทันไหม นะครับ ผ่านโรงเรียน เมืองสุวรรณภูมิ แล้วด้านหน้าฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็น สี่แยกจันโลง ตลาดอำเภอสุวรรณภูมิพอดีนะครับ หรือท่านใดจะปั่นจักรยานก็ได้นะครับ ชิวๆนะครับ บรรยากาศ ได้ฟิลอย่างดีเลยนะครับ โรงเรียนต้นแบบครับ ครับจากแยกจันโลงนะครับ มุ่งไปทางทิศใต้ สิบแปด กิโล ถึงบ้านตะหยวกพอดีนะครับ วันนี้มุ่งมาทางทิศเหนือ เป็นระยะทาง สิบแปด กิโลนะครับ ชิวๆแต่ก็ เหนื่อยเอาการเหมือนกัน วันนี้ อากาศไม่ค่อยร้อน มาสบายๆนะครับ